หรือว่าสีพันยา พระปิ่นทองบ่ทัน พ่อ เสด็จพี่เพคะ
อ่านมัน แก้วไหนมา
เอาแก้วน้ำมาเพราะแล้วนางเอกไปได้กอก
เขาไม่จำปาที่ต้นเลยเนี่ย
แม่มึงกูรับผิดยัง พระองค์เอ๋ย
อันใดล่ะ
ม่อมฉันก็เห็นดีน้ำอยู่คือกันว่าสมควรสิหาราชธิดาหรือราชสีสะไพมาให้พระโอรสปิ่นทองในพี่เนี่ยครูข้าก็จะเห็นช่างเล่าเล่นไปเมื่อพระเจ้าค่ะ
เอา
แล้วม่อมฉันนะเพคะ
อันใดลูก
ม่อมฉันก็อยากมีครูเลยเพคะ
เอา
แต่ขนาดเขียนจะหน้ามันยังไม่ครูเลยเพคะ
ลูกเอ้ย เจ้าของยังน้อยอยู่จะเฝ้าคิดเรื่องนี้
หน่อยจังไหนเพคะ18 ปีเลยเด้เพคะ
โอ้ พอท่านบรรลุนิติภาวะอยู่
เถียงเอาอีหลีได้เลย คุณบุญเวอร์
พระราชยังเกาะ
ปิ่นทองไปใส่เมียงมองเขาเฝ้าพอหน่อย
มันเป็นอย่างไม่จับ
เว้อ
มันก็ได้พักกันลุก
พอปิ่นทองเดี๋ยวอยู่ใสคือบ่ขึ้นมาเขาเฝ้าจะเทือ
เดี๋ยวที่ไปเอื้อนให้ดอก พักกันนั่งยืนซีภาษาอย่างเงี้ยว่าพักกันผูกกันเว้ย
แน่
เออ ลูกทำไมรู้ ลูก เสด็จพ่อเสด็จแม่เรียกมาเข่าเฝ้าหรือหูแต่เบอร์ยินบ่ มาเข่าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เดี๋ยวนี้ เอ๊ะ แซ่บพออีสาน
กะจังว่าอกน้อเอาหาย ย้อนคิดหลายน้ำแฟนเพิ่น แก้มเพิ่นวันละเกิน เขินจนบิดลองห้องยามน้องดอกซองมา อยากมีมนต์มองแท้เด้เดลา เสียเสกเป่า ให้นางลง เออ เออ เออเออ เออ เออ โอมละลอยงอยงง ให้นางลง แนะนำอาย
สมมติว่าพระโอรสปิ่นทองคำขึ้นนี้ มอบหมายหน้าที่กับเร่งหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดล
เธออยู่